แม่ค่ะคุณแม่ยังไม่ไปเหรอคะ
ยังเลยค่ะ
ลูกปันอยู่ค่ะ แม่ค่ะคุณแม่ยังไม่ไปเหรอคะปันอยู่ค่ะ
วันนี้ดาราสาวแอบิเกลของเรารับบทแม่ค้าน้ำปั่นนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ลีลาการปั่นก็ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี หลายคนนะคะก็ต่างหลุดโฟกัส จากการปั่นน้ำผลไม้แมงโก้เกลเนี่ย ไปที่พุงของเจ๊เกลของเราซะงั้น อยากจะบอกว่างานนี้นะคะ น้ำปั่นชื่อแมงโก้เกลเนี่ยก็ราคาลดลงจากสายไหมครั้งที่แล้วนะคะ จากสองบาทห้าร้อยนะคะ เหลือแค่แก้วละสองบาทค่ะ งานนี้ดาราสาวของเราไม่ได้มาเล่นๆนะคะ สำหรับการปั่นน้ำผลไม้เนี่ย ดาราสาวของเราเนี่ยก็ซ้อมมาตั้งแต่บ้านแล้วล่ะค่ะ
คุณแม่คุณแม่ปั่นได้ยัง คุณแม่แม่แม่ปั่นได้ยัง
ยังเลยคุณแม่ยังเอาผลไม้ออกมาไม่เสร็จเลยค่ะ
แม่ค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่ยังไม่ไปเหรอคะ
ยังเลยค่ะ
ลูกปันอยู่ค่ะ
เจ๊ค่ะขอแมงโก้เกลหนึ่งที่ค่ะขอแมงโก้เกลหนึ่งที่ค่ะ
ได้ค่ะ
<laughs> กี่บาทคะ สองบาท